ครับฮะอะไรนะ เกิดอะไรขึ้นครับ ไม่ น่าจะเป็นคุณนี่แหละ ประเด็นมันอยู่ที่คุณนะ เสือพาไปไม่มีประเด็นนะเสือพาไปเป็นคนดีนะครับ <laughs> เสือพาไปเป็นคนเรียบร้อยนะครับ <laughs> ลุงจิมมี่นี่ไวจริงๆเลยนะทำไมลุงต้องไปคนแรกด้วยนะฮะ แล้วก็อยู่ๆก็มีรถจากสภ.กกตูมนะฮะมาที่หน้าบ้านลุงนะครับสวัสดีครับ
เรื่องธรรมดาปกติ
ธรรมดา
วันนี้มีหมายมานะคะก็
เรื่องธรรมดาในเรื่องอะไรเนาะธรรมดา
พี่ตำรวจก็มา
<laughs>
บอกว่าไม่มีอะไรมันเป็นเรื่องปกติ อ๋อแม่นี่ตำรวจก็ไม่รู้นะคะ
นี่ตำรวจก็ไม่ว่า ธรรมดา
หมายมาถึงลุงพล
ค่ะ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบอกได้ไหม หรือว่าอุบไว้ก่อน
เป็นความลับของทางราชการครับ
โอเคครับ
อ๋อเป็นความลับทางราชการ
ก็คงจะ
ค่ะค่ะเป็นอย่างนี้
ไม่มีอะไร ร้ายแรงเนาะไม่มีอะไรร้ายแรงโอเค
มันร้อน
ค่ะ
จะเป็น
มันร้อนถ่ายไม่ได้
หมายเชิญใช่ไหมหมายเรียกมาอะไรไหม
พนักงานสอบสวนธรรมดา
ครับผมอ๋อนะอาจจะเป็นหมายเรียกให้ไปให้ปากคำเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้เนาะ
ครับใช่
คงไม่มีอะไรนะ
ใช่ครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่มา
ขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อนนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ มาสามท่านค่ะ
สามท่านครับ
ค่ะนี่ค่ะมีตำรวจนะคะเป็นป้ายทะเบียนรถ
เข้ามาทำไม
มาตามปกติ
มาตามปกติ โอเค
ระวังรถระวังรถ เพิ่นบอกแค่นั้นเพิ่นบอกว่ามาตามปกติ ถ้าเฝ้าทำไมไม่ออกตั้งแต่ตีสอง เฝ้าหลายไม่ออกตั้งแต่ตีสองเนาะรถที่วิ่งเร็วขับเร็วมากเลยรถที่วิ่งผ่านเส้นนี้ไม่เข้าใจจริง ครับ
บิดามารดาสามีภรรยาบุตร นอกนั้นบ่ได้
อ๋อ
อันไหน
ที่เนี่ยคนเขามาน่ะ คนมาคุยอย่างแน่
โอ้เพิ่นมาขอเลขโทรศัพท์
โอ้เพื่อนมาขอเลขโทรศัพท์
เพิ่นว่าขอเลขโทรศัพท์อาจติดต่อกันแน่เพิ่นว่า
อ๋อเขาเรียกโทรศัพท์ลุงบอก
เพราะว่าเคยอยู่ เคยอยู่นำกัน
ของโทรศัพท์จาก
มันนี่เพิ่นเอาหมายมาให้ คุณลุงแลกหมายอะไรมันก็มีอยู่ดอก
เอาหมายมาให้คุณลุงค่ะ
แลกหมายยังหมายเรียกบ่หรือหมายยังอันบ่รู้จัก
คุณลุงไม่อยู่ คนอื่นก็รับไม่ได้
บอก
นอกจากสามีภรรยา บิดามารดาบุตร
ลุงพลป้าแตนไม่อยู่นะครับนะ
เท่านั้น ห้าประเภท
น่าจะอยู่แค่แอดมินที่ตอบ รับออเดอร์ลูกค้านะฮะนะมีแอดมินอยู่ในบ้านนะครับนะ แต่ว่าลุงพลป้าแตนไม่ได้อยู่เนาะนะ ก็อาจจะไม่ได้ให้เนาะหมายหรือว่าจะฝากไว้หรือเปล่า
ผู้ที่จะรับได้คือบิดามารดาภรรยาหรือบุตร แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยเนาะ
เดี๋ยวแย่กันเดี๋ยวแย่
อย่างของที่บ้านลุงก็จะมีเจแดค่ะเจแด นะคะแล้วก็ใครมาเราก็ ถ้าใครไม่ใส่เราก็จะบอกให้เขาใส่ด้วย ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ก็ เป็นผู้หมวดไม่ได้
ตำรวจมาเรียกลุง พล
ตรงนี้ก็อยู่
ตามปกติ แต่ว่าการมาส่งหมายนี่ต้องเป็น ผัวเมียสามีภรรยาแล้วก็ลูกรับได้นอกนั้น
บอก พ่อแม่ก็รับไม่ได้
รับไม่ได้ไม่ได้
ก็เลยไม่ได้ส่ง
ก็มาส่งไม้
ไป เรียกไป ให้ปากคำเพิ่มเติมนะฮะโดยประมาณนะครับนะ ถ้าเป็นหมายที่มันร้ายแรงจริงๆเขาจะไม่อย่างนี้นะฮะเขาจะไม่อันนี้อย่างนี้นะ เขาจะมาทีเดียวเลยอันนี้เขาน่าจะเป็นหมายเรียกคดีเล็กๆน้อยๆให้ลุงพลอาจจะไปต้องไป ให้ปากคำเพิ่มเติมนะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เขาจะกลับไปเลยไหมหรือว่าเขาเพราะว่าเขาไม่เจอลุง
ตอนนี้กำลังคุยกับดาบฟื้นอดีตตำรวจสภ.กกตูมเหมือนกัน
อ๋อนี่นะอดีตตำรวจเหมือนกันนะฮะ
โอ้ยอึดปานนั้นบ่ได้เลย ขนาดการนี่ ของส่วนตัวเนาะของหลวงเนาะ เจ้าอย่าว่านะบัดนี้ เขาให้มาทำไหนมันก็ได้สำนักตัว โทรศัพท์บ้าบ่
มาแล้วตกใจ
อ๋อจะคุยเป็นการส่วนตัว
เอาเชิญครับคุยกัน
ส่วนตัวเราอย่าส่วนตัวเสียงดังเลยค่ะ
<laughs>
ป้าคำใสให้เสียงดังค่ะถึงจะชัดเจนค่ะ ถ้ากระซุบกระซิบไม่เอานะคะ
เรียนแต่ใน ส่วนบุคคลแล้วถนนส่วนบุคคลในบริษัทในนั่นนี่
43 คน
คือรถอีแตนนั่นแหละ
มาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าคำใสกกอกด้วยเด้อค่ะ
คนดูเยอะนะเนี่ยแต่ไม่มีใครกดไลค์
กดไลค์ให้หน่อยค่ะ
<laughs> คนดูตั้ง40กว่าคนน่ะแต่คนกดไลค์น้อย
จ้า ไม่มีคนกดไลค์ให้เลย กดไลค์ให้หน่อยค่ะ
เราไม่มีสิทธิ์ที่จะรับเนาะ
เอามังนัดไปเลย
เดี๋ยวเขาที่ว่าติดสินบนเจ้าพนักงาน
โอ้โห คนเคยอยู่ด้วยกัน
มอบบักนัดให้แล้วตาสับปะรด เจอตาสับปะรดไป
ครับ มาสามคนให้หน่วยเดียว <laughs> ฮะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวจะฝากไปให้แม่ แฟนเจ้าเดี๋ยวไปเอา อ้าวพ่อ มีของฝากไปให้ด้วย
<laughs> อ้าวฝากอะไรอีก
ก็ฝาก
มีอะไรฝากเนาะป้าคำใสเนี่ย
เกี่ยวกับคดีอะไรครับ ไม่ได้เกี่ยวอย่างไรนะมาที่นี่แหละแป๊บนึงมาได้ประมาณสัก5 นาทีได้แล้วครับ โดยประมาณนะครับ ผมก็วิ่งมาเลยนะตาตื่นนะเอาไม้ เอาหมายอะไรมา แต่ว่าในส่วนที่
เพื่อนบอกแล้วว่าไม่มีอะไรหนักนะ
ใช่
ได้ไม่มี
อาจจะเป็นปากคำเพิ่มเติม เล็กๆน้อยๆ
ใช่มันเป็น
อ้าวนะฮะ
มันคืออะไร
ป้าคำใสได้อะไรมาฝากเยอะแยะ
รถน่ะจะป้ายที่ไหนกันครับ
คำใสจัดให้นะช่วงนี้นะเป็นช่วงคำใสจัดให้ <laughs>
อันนี้ก็
อ๋อ
ค่ะอันนี้ฝากให้หมอสายนะคะ
มา8 นาที 8 นาที
คุณใส่สีกะทิไม่ต้องกินค่ะ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อน
นะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ขอบใจมากมากเลย ไปแล้ว
แล้วเราบอก
<laughs> ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
ยังจาก ยังจากของใคร
ถ่ายกับยูทูบเบอร์
โอเคครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
กลับแล้วนะครับผมนะฮะ ลุงฟื้นนั้นเคยเป็นตำรวจมาก่อนนะก็มีความสนิทสนมกับเจ้าหน้าที่ที่นี่เป็นอย่างดีนะครับผม
อันเนี้ย บ่แม่นได้เบิดทุกคนส่วนหน้าบ่เนี่ย บ่ได้ทุกคน
วันเมื่อที่เขา79บ่
เออ
โอ้ลืมบัง